จานลงไปเลยนะคะ คำเดียวคำใหญ่ๆเลย อื้อหือ น้ำจิ้มราดเลยนะคะ นะคะวันนี้นะคะนะคะ มากินปลานิลเผาด้วยกันนะคะ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ตัวใหญ่ๆเป้งๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวละกิโลกว่านะคะนะคะ วันนี้มีน้ำจิ้ม ปลาร้านะคะ ได้น้ำจิ้มปลาร้านะคะ วันนี้นะคะ น้ำจิ้มปลาร้า นะคะ นัวๆเลยนะคะ น้ำจิ้มปลาร้านัวๆเลยนะคะ นะคะ น้ำจิ้มปลาร้าหรือว่าปลาแดกนะคะ นะคะโอ้เครื่องเมี่ยงเครื่องพันนะคะก็เรียกว่าพันปลาแต่วันนี้ไม่มีขนมจีนหรือว่าข้าวปุ้นนะคะ ก็เราก็มาห่อใส่กับข้าวเอานะคะ จะได้ไม่อ่านั่นจะได้ไม่ฮ้อนท้องหรือว่ากินจะได้อิ่มท้องนะคะ มาค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะคะ มากินด้วยกันนะคะ นะคะ โอ้โห น่ากินมากเลยนะคะนะคะ เนื้อปลาขาวอวบน่ากินมากเลยนะคะ เนื้อปลานะคะ ขาวอวบน่ากินจริงๆนะคะ นะคะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตีชาแนลนะคะ วันนี้คลิปนี้ตีก็จะพาทุกคนมากินเนี่ยนะคะ ห่อเมี่ยงปลานิลนะคะห่อเมี่ยงปลานิลอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มปลาร้านะคะนี่ค่ะ น้ำจิ้มปลาร้านัวๆนะคะ ทำเองนะคะ น้ำจิ้มปลาร้า อืม นะอร่อยมากค่ะ นัวๆนะคะ ผักก็มี นี่ก็เป็นใบบัวชมพูนะคะห่อเมี่ยงตีชอบกินใบบัวชมพูนะคะ ถ้าเป็นห่อเมี่ยงนะคะปลาตัวใหญ่ๆเลยนะคะปลาปลานิลตัวใหญ่ๆใหญ่ๆ <laughs> อืมเนื้อหวานมากเลยนะคะปลานิลตัวใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เนื้อขาวจูนพูนเลยนะคะ เนื้อปลานิลแล้วก็หอมสะระแหน่หอมแค่เลื่อยหอมผักบัวที่หั่นเสร็จแล้วก็มะเขือคืน แข้งฟ้า พริกบ้านเรา แตงกวาที่ซอยเสร็จแล้ว มันก็เป็น หัวข่าตะไคร้ หัวข่าหัวตะไคร้บัวละพานะคะทุกคนมาค่ะพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะมากินด้วยกันเลยนะคะตอนนี้กำลังหิวข้าวนะคะนะคะ อือหือ นะคะเดี๋ยวก่อนนะคะนี่ค่ะ นี่จะเป็นเนื้อปลานะคะ อือหือนี่ค่ะ ใส่เมี่ยงไปเลยนะคะ หอม บัว สะระเนคำใหญ่ๆนะคะ มะเขือ หอม แล้วก็ นี่ค่ะ ผัก แล้วก็ ตะไคร้แล้วก็หัวข่านะคะอย่าลืม คำเข้านะคะ คำเข้าใส่ไปด้วยนะคะคำเข้า นะ นะ ก็คือสูตรห่อเมี่ยงปลานิลนะคะหรือว่าพันปลานะคะ อือหือ อืม เป็นมะเขือเทศ อือหืออืม จะเป็นเนื้อปลา อร่อยมาก อือหือ นะคะทุกคน อือหือ หนังปลานี่กรอบมากเลยนะคะ อ่ะ อือหือ หนังปลาก็อร่อย น้อย ก็ใจ ประเทศ อือหือ หอมบัว น้ำตาล นี่ค่ะ อือหือ อือหือ ก็นี่ก็จะเป็นพื้นท้องนะคะทุกคน พื้นท้องปลา ส่วนที่อร่อยที่สุดของปลาอยู่ตรงนี้นะคะ บัวชมพูนะคะ เข้าติดมือ <laughs> ไปเลยนะคะ ค่ะ ตะไคร้นะคะ ดับกลิ่นคาว นะคะ เนื้อปลานะคะ ข้าว ราด จานลงไปเลยนะคะ คำเดียวคำใหญ่ๆเลย อือหือ อืม อือหือ อร่อยมากนะคะ หอมข้าวด้วย พื้นท้องปลาจะมันดีนะคะ โอ้ย <laughs> หมูบ่
เอาเนาะ เออ
อื
เราว่า
ม
เอาไว้ให้กินนะเอาไว้กิน
ค่ะ
คือน้องกินที่
นี่จะเป็นแบบใบบัวลพานะคะ
นะครับ น้องข้าวต้องข้าว ต้องข้าว
หนังปลา
นะครับนี่ต้องข้าวนะ
เดี๋ยวเจาะขี้ปลาเจาะขี้ปลาสักข้างก่อน ระวังก้างนะคะ
เดี๋ยวเราก็
ก้างเยอะมาก
นะครับปล่อยจะกิน น้องน้องออกกำลังกายคล่องตัวอย่างนี้ น้องนอนไม่
อื้อหือ ทำเข้าตุ้ยเลยนะคะเนี่ย ตับปลาทะลุแล้วนะคะ <laughs> อื้อหือ อร่อยมาก
นี่
นี่อย่างนี้มีส้มผักนะคะ ผักเสี้ยนก็กำลังเกิดเลยค่ะอยู่หลังบ้าน
แล้วเราจะเลย
มันเป็นบักแข้งค่ะ ขออีกสักคำ ตับปลา <laughs> เป็นตับปลาค่ะ ตับปลาบางไงนะคะ
ตัวตัวตัวเหรอ
ตรงนี้อร่อยมากเลย ตรงพื้นท้องเนี่ย
อะไรเนี่ย
ตับปลา เดี๋ยวปลา เมี่ยง
แมงแคง
แมงแคงเอามาแต่ใส่
ไปจับตัว
เออ อืมตำแจ่วกิน
จับง่ายไง
มันมืดเดี๋ยวไหม
จับจับเอา
มันกรุบอ้วนเขาไปเอาแมงแคงมา
มันอยู่สูงอ่ะเราจับให้แมงกันเราอีก
ต้องต้องใส่อะไรมาเอา
มันอยู่สูงขาวหลักเลย เฮ้ย
ค่ะทุกคน โอ้สุดยอดนะคะวันนี้อาหารวันนี้
เขาก็มี
<laughs> มันจูปังเลียนะคะทุกคน
เอา ไป
ปลาก็อร่อยอร่อยนะเนื้อหวานดีมากนะคะปลามันมาก
วุ่นแรงอะไร วุ่นแรงอะไร อ้วน
มีแค่พอมีแค่พอ
ไม่พอ ไม่พอตอนอันนี้สิ พูดถึงจะทำอะไร
Mach mal.
ไม่ ไม่ มันแม่มันขัดบ่ มัน มันขัดบ่
ขึ้นท้องปลา มันมากเลยค่ะ มีไส้ด้วย ตรงนี้ตรงอร่อยที่สุดนะคะเนี่ย
เหรอ
หอมบัวใบก้านหอมบัว กระเทียม
อ้วนอยากกินน้ำไหม
บัวชมพู
เอากินน้ำหมดจะได้ดีกว่านะ เอาให้ไปเลย เอากินข้าวไป
ตับปลาอร่อยมากตับปลา
อ้วน เอาข้าวมาให้อีกหน่อย จะเอาข้าวมาให้หน่อย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อันนี้เดี๋ยวทำเดี๋ยว
ใส่ข้าว ก็สุดเลย
อื้อหือ อื้อหือ บะแข้งนี่ยำกรอบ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 มากเลยนะ อือ อือ ขึ้นท้องปลา มันจะมัน ตรงที่อร่อย อืม
น้องทำไม่กินแล้วน้องน้อง น้องไม่กิน เออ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  เออ เมื่อวานก็กินื
อ ม
แต่ไม่กิน แต่ไม่กินน้อง
บ่กินเขาบ่อีก
ไม่เคยไป ไม่เคยไปโอ้ ไม่ไม่ไป น้องไม่ชอบ เอาไปไป ไป น้องไม่ชอบ น้อง
เอาเพื่อยามัน
น้องไม่กิน น้องไม่กินแล้วก็มีข้าวไม่โกง ไม่หยังวะ เอา มันจะไปไหน โอ้
ไปยังไงครับแม่ครับกล้องเลยเอามา เอามาเอามามา
แล้วเขาไม่รู้
ไม่ ไม่มา
อืม อร่อยมากค่ะ หรือเปล่าวันนี้ซื้อมาแปดสิบบาทนะคะปลานิล ตัวใหญ่มาก อย่ามาเริ่มเนื้อค่ะ ตัวกิโลตัวละกิโลกว่า อร่อยมากอาหาร อร่อยจริงๆค่ะมันดีค่ะ ปลา ขอบคุณ อืม ผักทั้งหน่วยเลยนะคะพริก แตงกวานะคะ แข้ง หอมนะคะ สะระแหน่ ไปเลยนะคะ ใบมันเล็กเดี๋ยวหาใบใหญ่ของอีก <laughs> ใบเล็กเกินนะคะ น้ำจิ้มราดเลยนะคะ อือหือ อืม อืม คลิปนี้ตีข้อจบเพียงแค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ก่อนจะจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตีนะคะ